มามามาเฒ่ากินข้าวกินข้าวมา
เฮ็ดหยังกิน
พุ่นน่ะอู้ยแซ่บอีหลี
เฮ็ดหยังกิน
อ่อมพวงไข่พุ่นน่ะออมไตเออออมใส่
อ่อมพวงไข่ อู้
ใส่ไก่นี่กินแล้วมึงดูข่อยเฮ็ดน่ะ
บ่มีเนื้อมีหมูติเดะนี่
โอ้ยมีอันนี้กินแซ่บแล้วจะสิไปหาเนื้อหาหมูหยังเกาะ
บ่แซ่บ เข้ม
เข้มซะบ่ ข่อยว่ามันแซ่บ
ใส่หลายโพดน้ำปลากันเลยเนาะ
บ่ใส่มันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
เคยมีติน้ำปลาคือใส่หลายแท้
เคยมีอยู่นั่นล่ะก็มันเป็นแนวใส่น้ำปลาก็ใส่ตัว
โอ้ย ผักชีก็หยา
เอ้า ผักชีเนาะมันบ่แม่นหอมบัว
บ่ล้างบ่
ล้างแล้วเนาะ
บ่แซ่บให้เว้ย
บ่แซ่บซะบ่
อิหยัง
บ่แซ่บก็เจ้าแม่
ไตนี่
ใส่มัน
ซื้อ
ไต
ซื้อก็ซื้อแต่อันถูกๆมากิน
มันตามงบนั่นล่ะ
ปีใหม่แล้วก็หาแนวให้ผัวกินดีๆแหน่
กินอีหยัง
มันขี้ร้ายลงขี้ร้ายลงบัดนี้แฮ่งโดน
ปีเก่าเจ้ากินหยัง ข้อยถามเจ้าดู
สเต็กพู้นแหละเนาะ
สเต็กติ สเต็กติ
สเต็ก
ข้อยถามดู อันนี้มันดีแล้วเนี่ย
มันบ่แซ่บ
มื้อหน้าให้กินเองเด้อ คันว่าบ่แซ่บ
ไข่อิหยัง
ไก่พันธุ์พุ้นเด้อนี่เด้อ
โอ้ย ไขมันหลาย
เจ้าแม่
ไก่บ้านเต็มอยู่ บ่พากันเอามาเฮ็ดกิน
คือบ่จับมา
เลี้ยงไว้หยัง
มันยังไม่กิน มันบ่มีผู้จับ มีผัวกับอยู่ซื่อนำผัวก็ได้ บ่หาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดแนวกินน่ะมันแซ่บกว่านี้นะครับ มันบ่เป็นตากิน
มันก็แซ่บปานนี้ล่ะ
ให้ไปกินลง
กินบ่ลงก็กินโลด เมียเฮ็ดให้กิน
เขาเบิ่งเขาดู
มันอยู่กันหลายคน มันขอนทิพย์มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
อุ่นได้ไหม
อุ่นอยู่
ก่อนสิกินน่ะมันจั่งแซ่บ
มันสิไปอุ่นดูปานนั้นมันก็เหนียวตั๊ว
โอ้ย จั่งแม่นกูกินข้าวบ่แซ่บเด้ปีนี้
มันสิตายซะบ่ปีนี้ฮะ มันสิซักลงนี่บ่ กินข้าวบ่แซ่บน่ะ ข้อยถามดู คันเมียเฮ็ดเนี่ยมันคือบ่แซ่บแล้วแท้ อีใดมันเฮ็ดแซ่บคือบ่ไปกินนำมัน
บ่มีเหรอ
ว้าย บ่มีก็กินไป เมียเฮ็ดให้กินนี่น่ะ
มันก็พอกิน
แซ่บแล้วบ่
ไคอยู่จ้ะ
ว้าย
บ่หยาบปานใดดอกไก่ก็ได้ นัวเนาะ นัว
มันบ่เค็มบ่
เซาแล้วเด้ เซาเค็มแล้ว
เซาเค็มแล้ว ว้าย
นัวคัก
บัดนี้สิได้ไปกินอยู่พุ้นเด้ ขี้ดินพุ้นเด้
น้อยบ่แม่นเด็กน้อยไปกินดิน
โอ้ย มันสิสะลงนี่นะ
อุ้ย สะ
สิสูนเด้อบัดนี้เด้อ
คุยเรื่องหนึ่งนี่เนาะ
ไปแม่ ไปแม่ ไปแม่
ไปนึ่งข้าวบ่
หนี คันบ่แซ่บแล้วหนี
หนี
สิกิน
นี่ล่ะคำนี้ล่ะกูอยากฟัง
ไปโลด ไป ไป
หนี
ผัวใหม่กูกำลังสิมาบัดนี้ล่ะ
ว้าย หาผัวบ่หนีดอกซั่นน่ะ เอ้า
สูนเว้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ ไก่ตัวนี้ไก่แม่ ผักมาอ่อนกระดอกกระเดียดอะ
ย่องเมียนี่ย่องแน่แหม โอ้ มันสิตายติบัดนี้ แซ่บบ่
แซ่บ
เว้าดีๆ เว้านำเมียน่ะ
แซ่บครับ
เออ ฮู้จักอยู่เป็นแน่แหม ผู้อื่นเขาก็ยังอยู่เป็น
เปิดพัดลมดู เดไปเปิดพัดลมให้เนี่ย หมุนพัดลม เปิดพัดลม
โอ้ย อีหลี
โอ้ย
โอ้ย สูนเว้ย เอ้า กินเบิดแล้วเนี่ย ไปเล่นวัด